ฝั่งนี้มันมาน่ะเฮ้ย
อะไร
อะไรเนี่ย
เอ้า เฮ้ย เอ้าไม่เห็นรถไฟแล้วน่ะอ๋อเบาเบาเบา โอ้ตายแล้วอุ้ยโหป้าลอยป้าเปล่า
โอ้ ฝั่งนี้มันมาน่ะเฮ้ย
อะไร
อะไรเนี่ย
เอ้า เฮ้ย เอ้าไม่เห็นรถไฟแล้วน่ะอ๋อ เบาเบาเบา โอ้ตายแล้วอุ้ยโหป้าลอยป้าเปล่า
โอ้
ฮะ ป้าคนแก่เปล่า
โหตายเมื่อกี้น่าถ่ายวิดีโอไว้อะ
โห ป้าไม่เห็นหรอ
ลุงไม่เห็นรถเหรอ
โอ้
อันตรายนะคะลุงไฟนี่มันก็ไอ้นี่อยู่ลุงนิดเดียวเอง
จ้านิดเดียวเองน่ะ
ลุงไม่เห็นเลยเหรอ ระวังระวังนะคะครับดูไอ้นี่มันก็ปิดลงลุงดูก่อนนะ
อืม
โอ้
ตายห่า
ตกใจอยู่หนูอะไม่งั้นถ่ายไว้แล้วนะเมื่อกี้โอ้ตาย
อืม
โอ้ยใจหายหมดเลย
อืม โดนเราด้วยนะน่ะนะ
เออ
อืม
ถ่ายคุยโทรศัพท์ ก็บีบก็ไม่ได้ยินนะ
เออ
จังหวะที่จะข้ามไป เราก็ชะโงกหน้าดูก่อน เพราะเมื่อวานน่ะเป็นครั้งแรกเลยที่ผ่านไปแล้วเขาทำทางรั้วตรงรั้วข้างๆตรงทางรถไฟอะนะคะ ก็คือเราก็ชะเง้อไปมองอ้าวอ่ารถไฟมาจริง เพราะบางทีคือไม่รู้จริงหรือไม่จริงบางทีไม้กั้นก็อาจจะค้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรากฏว่ามาจริงๆออยก็เลยจอด รอ ค่ะ แล้วก็มองไปฝั่งนู้น เขาก็ดูขับมาเรื่อยๆนะคะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะหยุดหรือว่าไม่หยุดแต่ในใจคิดว่าเหมือนคุยกับคุยเล่นกับแม่ว่าเอ้ยทำไมเหมือน เหมือนเขาจะไม่หยุดหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ไม่หยุดละอะไรเงี้ยเราคุยเล่นกับแม่เอาปรากฏเขาก็ข้ามมาจริงๆตอนนั้นคือเราก็แบบตกใจเลยเอ้าทำไมแบบว่าทำไมเขาถึงไม่จอดอะไรเงี้ยคือไม่ได้ดูหรือไม่ได้มองจังหวะนั้นคือเราก็ไม่รู้นะคะแล้วทีนี้เขาก็แบบขับข้ามมาเลยพอเราเห็นอย่างนั้นเราก็บีบแตร เขาก็ไม่จอดอะค่ะพี่เขาไม่จอดเขาก็ขับขับมาเลย นั่นแหละค่ะ
ก็คือไม่ได้มีไม่มีอาการเร่งว่าต้องเร่งเครื่อง
จึงแบบ ไม่ไม่คือคือขับมาแบบเรื่อยๆเลยเหมือนคนขับแบบไหลปล่อยไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบปล่อยไหลมาเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็บีบแตรเขาก็ไม่ได้ยินก็ข้ามมาจนนั่นแหละค่ะนิดเดียว
นาที ระหว่างนั้นรถไฟเขาได้บีบแตรเตือนไหม
บีบค่ะบีบดยาวเลยดังเลยค่ะ
แต่รถก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุด
ใช่ ไม่ค่ะขับก็ขับล่องลอยแบบไหลมาเรื่อยๆเลย
กดกระจกลงมา เห็นอะไรบ้างครับ
ก็คือเห็นคุณลุงเขาถือโทรศัพท์ อยู่ข้างหนึ่งแล้วเขาก็แบบอีกมือเขาก็เหมือนยกมือขอโทษขอโทษแบบโทษทีอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ถามเขาว่าไม่เห็นเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกไม่เห็นไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเขาบอกแล้วเขาก็บอกทำนองว่าเหมือนกับคุยโทรศัพท์อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีสุดท้ายที่รถเขาผ่านพ้นรางรถไฟมา
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะอารมณ์นั้น
ก็กรี๊ดก็ตกใจแต่คือหนูอะยังมีสตินะคะแต่คือถามว่าตกใจก็คือก็เหมือนช็อกแบบว่างงๆอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือทุกอย่างมันแบบเร็วมากค่ะ
ข้ามรถไฟตรงนั้นน่ะค่ะ
ค่ะ
เท่าที่คุณออยประสบพบเจอเนี่ยค่ะ มีเหตุบ่อยไหมคะ
บ่อยค่ะบ่อยค่ะล่าสุดออยก็เห็นว่าคือรถชนเลยรถไฟชนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุดนั้นมันเป็นจุด จุดที่เรามองไม่เห็นหรือยังไงอะคะ สภาพบรรยากาศอะค่ะ
มันเหมือน <tsk> มันมองไม่ค่อยเห็นน่ะค่ะมันต้องมองแบบต้องคือต้องดูดีๆเลยอะถ้าเกิดมองผ่านๆอย่างเงี้ยแวบหนึ่งก็อาจจะแบบคลาดสายตาได้แล้วคือล่าสุดที่ว่าทำรั้วนี่ก็ยิ่งคือจะมองไม่เห็นเลยค่ะมองก็ต้องแบบชะเง้อคือแบบยื่นหน้าแบบ ในรถอะค่ะต้องยื่นหน้าออกไปดูอีกให้แน่ใจว่าแบบไม่มีแล้วอะไรก็ อยากให้แบบระมัดระวังนิดหนึ่งอะค่ะเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นแบบอันตรายจริงๆคือขับอยากให้แบบมองซ้ายมองขวาคือแบบดูให้แน่ชัดก่อนถึงจะแบบค่อยข้ามดีกว่าค่ะเพราะว่าอุบัติเหตุมันก็เกิดได้ตลอดนะคะอันตรายมากๆก็เป็นห่วงเมื่อวานก็แบบเราก็ตกใจแต่คือก็เป็นห่วงคุณลุงด้วยอะค่ะว่าแบบ เออให้ระวังหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ฝากอะไรถึง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรงส่วนนี้ไหมครับ
ค่ะอยากให้แบบว่าแก้แก้ไขรีบทำให้แบบว่าสะพานตรงนั้นมันจะก็หนูเห็นนะมีสร้างแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าคือยังเรายังใช้ไม่ได้ อยากให้แบบว่าเปิดใช้สะพานได้เร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ไม่ต้องเกิดอุบัติเหตุตรงการข้ามทางรถไฟแบบคนมองไม่เห็นหรือไม้ชำรุดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้ข้ามตรงนั้นปลอดภัยมากกว่าค่ะข้ามทางสะพานค่ะ